สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกเซวีน่าค่ะ
วันนี้มีคนคำถามว่าลีโออ่ะตามอย่างตอนที่เฟมีนประลองกับอาคิล่าตอนถนนนักรบเนาะเล่มสองอ่ะ
อืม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 
ลีโอยังตามไปดูเพราะว่าสัญญาณเตือนภัยของเฟมีนมันดังใช่ไหมและที่ตอนที่เฟมีนอ่ะเข้ารับการทดสอบเพื่อเป็นเจ้าวิหคไฟที่ภูเขาภูเขาไฟเบอร์เดอร์เบอร์เบิร์นเบอร์เดนใช่ไหม
อืม อืมเบอร์เอืม
ลีโอไปไหมอืม
อ่าก่อนจะไปฟังคำตอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คือความจริงแล้วว่าฉากนี้มันมีเขียนในนิยายอยู่แล้วนะคะในเล่มสามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากที่เฟมินกลับมาลีโอก็ยังรออยู่พบอยู่เลยอะไรเงี้ยถามว่าไปไหมไปแน่นอนค่ะคือลีโออยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แสดงตัวแล้วก็ช่วยเหลือบ้างนิดหน่อยแต่ว่าพอถึงไปถึงลานที่ต้องทดสอบกับพวกกฎแห่งไฟลีโอก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ระหว่างทางขึ้นไปลีโอช่วยถ้าใครไปอ่านดีๆจะมีช็อตที่แบบเฟมินงงๆว่าเออตัวเองรอดมาได้ยังไงอะไรเงี้ยและที่เห็นชัดเลยว่าลีโอไปแน่ๆคือหลังจากที่เฟมินกลับลงมาแล้วอ่ะก็ยังเจอลีโอลีโอยังเป็นคนช่วยเฟมินอยู่เลยให้แบบว่าแบบพาพาเฟมินไปนอนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นืเนี่ยถามว่าลีโอไปไหมไปแน่นอนค่ะแล้วก็ไปทั้งสองครั้งเลยก็
อ ม ก็คือไม่ไปได้ยังไงอะเนาะ
พระเอกอะนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ขี้ห่วงเป็นแมวขี้ห่วงขนาดนี้
ก็ เป็นแมวขี้ห่วงสถานีนะคะก็เป็นแบบแบบเป็นสายลมผู้ปกป้องนะเออก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วเจอกันค่ะ
เออ เออ โอเค